สวัสดีครับ พ้อกับจรูญอีกแล้วนะครับ มื้อนี้จรูญบ่ได้พามาออกกำลังกายครับ แต่ว่าจรูญจะพามากินมะขามป้อมนะครับ <laughs> จรูญไปพ้ออยู่ตลาดครับ เขามาขายมะขามป้อม จรูญก็เห็นเขากินแล้วส้มแข้วนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับเนาะ ซื้อมา 50 บาทได้บักหลายนะครับ มันก็เป็นของบ่แพงนะครับเนาะ เป็นของบ่แพง แต่ว่าเห็นเขากินแล้วมันส้มแข้ว มันคิดอยากก็เลยเอามา มื้อนี้ว่าสิมากินยั่วๆ ให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะครับเนาะ มะขามป้อมมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ มะขามป้อมมันเป็นผลไม้ที่วิตามินซีหลายนะครับ มันก็กินวิตามินซีได้หลาย มันก็ดีต่อร่างกายนะครับ แต่ว่ามันก็ส้มแฮงเนาะ ส้มๆ ฝาดๆ เนาะ มันจะกินได้หลายปานใดเนาะ คิดอยากคือกัน จรูญลองเบิ่งว่าจรูญจะกินได้หลายปานใดนะครับ เฮาจะมาลองเบิ่งว่าเฮาจะกินเป็นจั่งใดเนาะ บางอย่างมากก็กินได้จักสี่ห้าหน่วยก็ถือว่าหลายแล้วนะครับเนาะ เห็นแล้วส้มแข้วนะครับเนาะ เบิ่งแต่หน่วยมันนะครับ หน่วยมันก็งามงาม เอาโลดเบิ่งนะ ใสติ่งหลิงอยู่ เห็นแล้วก็แจ่วก็มีนะครับ แจ่วก็มีสามอย่างนะครับ แจ่ว อันนี้เป็นแจ่วกะปินะครับนะ อันนี้เป็นแจ่วกะปิ อันนี้เป็นแจ่วหวานนะครับ แจ่วหวานใส่น้ำตาล อันนี้เป็นแจ่วเค็มนะครับนะ แจ่วเค็มนะ เบิ่งแจ่ว เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง เบิ่งแจ่วเอาโลด โอ้ย นี่มะขามป้อมเอาโลด นี่นะ เบิ่งเนื้อมันนะพี่น้องเอ้ยนะ สุดยอดเลยครับ เขาจะเอิ้นว่าส้มหรือฝาดก็บ่ฮู้แล้วครับเนาะ เอาในมันออกนะครับ มันจะไม่น่าอยู่ ลองแจ่วหวานก่อนนะครับ เราจะมาลองเบิ่งว่าแจ่วใดมันจะเข้ากับมะขามป้อมนะครับ ใส่คุยแจ่วหลายๆ นะครับนะ ส้มฝาดครับ <laughs> ส้มฝาดจะเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ ส้มๆ ฝาดๆ เนาะ สุดยอดครับ นะครับ เอาในมันออกครับ สุดยอดทีเดียว ในมันก็กินได้อยู่นะครับเนาะแต่ว่า มันจะแข็งๆนะครับ หย่ำยากนะครับเนาะ เบิ่นแล้วครับเนาะสองกีบเลยนะครับเนาะ ลองแก้วหวานก่อนนะครับเนาะ นอนเลยมันเนาะเหมือนแรงครับเนาะ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ หน่วยใหญ่ๆอย่างสีเนี่ยนะครับเนาะ โอ้ย ลายแตกครับ หน่วยใหญ่หลายในมันแก่นะครับในมันแข็ง ลองมันกับแก้วกับปีมันก็น่านะครับ มันจะเข้ากันบ่ครับแก้วกับปีเนาะ โอ้ย คุยคำใหญ่ๆก่อนนะครับเนาะ แก้วกับปีนะครับเนาะ ยัดใส่เลยครับยัดใส่แก้วกะปิก่อนเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ กับแก้วกะปิเข้ากันดีครับ หน่วยนี่ไหม หน่วยนี่กรอบขนาดเลย แตกโป๊ะอร่อย จั่งซี้นี่แม่นครับเนาะ มันจะว่าสะใจนะครับเนาะ ช้อนซดเอาโลดนะครับเนาะ มันก็คุยยากนะครับเนาะ จั่งซี้โลดเป็นหยังนะครับ จั่งซี้โลดจะเป็นหยังเลยนี่ ช้อนซดเอาโลดเป็นหยัง สุดยอดเลยครับ ส้มปิ๊ด ฝาดก็สุดยอด ส้มก็สุดยอด จักสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ น้ำตาแตกครับ ลองกับแจ่วเค็มเบิ่งแหน่เนาะ แจ่วเค็มอย่าใส่หลาย ใส่หลายบ่ได้มันเค็มเนาะ แจ่วบ่ใส่น้ำตาล โอ้ น้ำตาแตกเลย ยอดเลย โอ้ ย้านนอนบ่ได้อยู่มื้อแลงนะครับนั่นเนาะ <laughs> โอ้ กินได้หลายหน่วยแล้วครับ เป็น 10 แล้วเนาะครับเนาะ กินได้ 10 หน่วยละ หน่วยนี้นะครับเนาะ ต้องหาหน่วยบักใหญ่ๆ นะครับเนาะ สุดยอดไปเลยนะครับ นี่ครับหน่วยนี้ กันสูสีกันนะครับเนาะ สูสีกันแหน่จักหน่อย เสียงไหม มันจะละ มันฉีดเนื้อมันจะละ ซดโลดนะครับ ซด เอาช้อนซดโลดนะ สี่รสนี่เนาะ โอ้ ในตาเสีย <laughs> ตายังๆ อยู่นะครับ ตายังๆ อยู่ มืนตาบ่ขึ้นก็คือ สมแล้ว สุดยอดเลยครับ สุดยอด ติดลมครับ <laughs> ติดลมเนาะ ว่าจะกินจักสี่ห้าหน่วยมันได้ติดลม เป็นคนมักกินบักส้มอยู่แล้วนะครับเนาะ ว่าจะกินโซ่จักสี่ห้าหน่วย ว่าซั่น บ่แม่นเนาะ ซัดเป็น 10 หน่วยแล้ว นอนได้บ่เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ ว่าจะกินสี่ห้าหน่วย บ่แม่นแล้ว มันสิเป็น 10 แล้วเนาะ มองเนื้อมันนี่แหละครับ คุยแก้วแล้วเนาะ นี่ก็เนาะ ยัดใส่แล้วเนาะครับเนาะ ยัดใส่เนาะ ยัดใส่แล้ว สุดยอด โอ้ หยุดบ่อยู่แล้วครับ เสียงนะ โอ้ มันเป็นจั่งใดเนี่ย มันคืออ่อนแต่หน่วยนี้เนาะ บ่แม่นสิมากินหมดถาดเด้ครับเนาะกิน พอเสียบๆพอหายอยากนะครับมันโอ้รุ่นให้กินหมดนี่บ่แม่นเด้ครับบ่แม่นเด้ กินอีกจักหน่อยก่อนเนาะมันก็ติดลมเนาะ เบิ้ลทู่รวดกันนะสองหน่วยรวดกันนะครับเนาะ เป็นจั่งใดบาด ใส่สองหน่วยรวด มันจะเป็นจั่งใดเนาะ คำใหญ่ๆเบิ่งกันนะทิ้งทวนเนาะ คำนี้ก็พอแล้วเนาะ กินหลายๆเนาะ ตอนกินมันแซ่บอยู่เนาะครับตอน นั้นมันสิลำบากนะครับเนาะ <laughs> ตอนกินนี่แซ่บอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากกินอีกอยู่เด้แต่ว่าคิดยากเนาะครับคิดยากตอนนั้นนะครับเนาะ โอ้ของคำนี้นะครับเนาะ คำนี้นะครับเนาะ ใส่แก้วหลายๆกันครับ โอ้ นี่ ต้องคำนี้เลย คำใหญ่โพดครับ โอ้โห คำนี้สุดยอดแล้วครับ พี่น้องเสียไปไสแล้วครับ <laughs> ยังอยู่อยู่นะครับนะ <laughs> เมื่อนตาบ่ขึ้นหาพี่น้องบ่พอนะครับเนาะ น้ำตาแตกครับ พอแล้วนะครับเนาะ ยังอยากกินอีกอยู่ครับ แต่ว่ามันกินโดนๆหลายเนาะ กินโดนหลาย มันสิอัดโดนนะครับเนาะ มันสิหมดเวลาสิหลายโพดนะครับเนาะ แต่จรูญก็สิกินต่ออยู่ครับ ยังคิดอยากกินอีกอยู่ แต่ว่ามันจะอัดโดนเกินไปนะครับเนาะ คลิปมันจะยาวโพดเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจรูญจะลงให้เบิ่งอีกนะครับ มะขามป้อมเนี่ยเนาะครับเนาะ ความส้มนี่บ่ต้องห่วงครับ สุดยอด สิว่าส้มหรือสิว่าฝาดก็บ่รู้จักนะครับ แต่ว่ายกโป้ให้เลยครับ หามากินเบิ่งนะครับเนาะ ผู้ใดเคยกินแล้วสิรู้จักนะครับ ว่ามันสุดยอดอีหลีครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจรูญสิมาลงให้กินให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จรูญเนี่ยนะครับเนาะ สิมากินให้เบิ่งอีกครับ มันสุดยอดอีหลี บักขามป้อมเนี่ย ความส้ม สิว่าส้มสิว่าฝาดจักสิจั่งใดนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยนะครับเนาะ สุดยอดครับ